ใช้ข้อเท้าหรือว่าการใช้ส้นเท้าเป็นเวลานานๆนะคะเกิดจากการยืนการนั่งเนาะรู้สึกเจ็บแป๊บๆนะคะแล้วก็จะเจ็บมากในช่วงเวลาที่หลังจากตื่นนอนตอนเช้าเจ็บทุกครั้งที่เดินหรือว่านั่งอยู่เฉยๆก็จะเจ็บหรือถ้าอยากอยากให้ลดอาการกดเจ็บมากขึ้นส่วนใหญ่เราจะใช้ความร้อนเข้าไปช่วยแต่ใช้เท้าเราจะเอาไปเผาหรือว่าเอาไปลวกเพื่อให้เกิดความร้อนแล้วเราก็เอามาเหยียบครั้งแรกจะให้คนไข้แตะแตะแตะ แต่แตะก่อนจะให้เหยียบแล้วก็กด กดที่จุดกดเจ็บนะคะให้ให้ออกแรงเหมือนออกแรงเหยียบด้วยค่ะ
Health Trend อัปเดตกันหน่อยก็ดีนะ
โรครองช้ำนะคะเป็นโรคที่เกิดจากมีอาการปวดบริเวณส้นเท้าหรือฝ่าเท้ารอบๆส้นเท้านะคะโดยการเกิดเนี่ยเกิดจากการอักเสบนะคะเวลาเราใช้ส้นเท้าเป็นเวลานานๆอย่างเช่นเวลาเดินยืนหรือว่านั่งนั่งยองๆเป็นเวลานานๆเนาะแล้วก็จะทำให้เกิดการอักเสบที่บริเวณ เอ็นที่ติดกับ ส้นเท้านะคะเมื่อเวลาเมื่ออักเสบเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยจะทำให้คนไข้รู้สึกว่า มีความพอมันมีความร้อนแล้วก็ เวลาเส้นเอ็นอักเสบอะค่ะเลือดที่ไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณข้อเท้าอะค่ะมันก็จะจับกันเป็นริ่มก้อนเนาะเวลาเวลาคนไข้รู้สึกเจ็บแป๊บๆนะคะแล้วก็จะเจ็บมากในช่วงเวลาที่หลังจากตื่นนอนตอนเช้าจะรู้สึกเจ็บมากมากๆช่วงนั้นนะคะแต่ถ้าคนไข้ทำงานไปเรื่อยเดินไปเรื่อยๆอาการเจ็บก็จะลดลง คนไข้ที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรครองช้ำนะคะก็คือหนึ่งคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะน้ำหนักตัวมากเพราะว่าจะต้องส้นเท้าเนี่ยค่ะจะต้องนำรับน้ำหนักตัวเนาะหรือว่าคนที่มีข้อเท้าผิดรูปส้นเท้าผิดรูปเนาะ ส้น เท้าแบนนะคะก็จะก็จะเสี่ยงเป็นโรคนี้ได้แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีเส้นเอ็นข้อเท้าเสื่อมเพราะว่าเนื่องจากการใช้งานข้อเท้าเป็นเวลานานๆนะคะผู้หญิงที่ชอบใส่ รองเท้าส้นสูงหรือใส่รองเท้าที่ ที่มีพื้นพื้นเท้าอะค่ะนิ่มหรือว่าแข็งเกินไปอันเนี้ย ก็จะทำให้ส้นเท้าอะค่ะรับน้ำหนักมีมีพื้นที่รองรองรับได้ไม่ดีก็จะเจ็บส้นเท้าแล้วก็คนนักกีฬาที่ใช้ส้นเท้าเป็นเวลานานๆอันนี้ก็จะทำให้มีอาการเจ็บข้อเท้าได้เหมือนกัน สาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงก็คือการใช้ข้อเท้าหรือว่าการใช้ส้นเท้าเป็นเวลานานๆนะคะเกิดจากการยืนการนั่งเนาะเพราะว่ากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อที่ที่ติดกับข้อเท้าอะค่ะจะเป็นกล้ามเนื้อน่องแล้วปลายกล้ามเนื้อก็คือเส้นเอ็นจะไปไปติดกับข้อเท้าหรือว่าส้นเท้าพอดีเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการ เป็นข้อเท้าเป็นรองช้ำเดินเจ็บข้อเท้าก็จะมีอาการปวดตึงขาหรือบริเวณน่องร่วมด้วยค่ะปัจจัยเสี่ยงก็คือคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือโรคคนที่มีโรคเกี่ยวกับอาการชาปลายเท้าอย่างเช่นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะเพราะว่าเขาจะเกิดจากการใช้เท้าเป็นเวลานานๆบางคนเป็นแค่ครึ่งซีกอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไปใช้ถนัดขาข้างที่ไม่ได้มีอาการชาหรือว่าอ่อนแรงแทนเนื่องจากคนไข้กลุ่มนี้ค่ะจะมีอาการชาเท้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเขาใช้จะใช้เท้าเป็นเวลานานๆเพราะเขาจะไม่รู้สึกเจ็บหรือว่าปวดแต่พอใช้เท้าไปเวลานานๆนะคะเลือด เลือดที่มันไหลเวียนไปเลี้ยงที่ส้นเท้าอ่ะจะเกิดอาการคั่งทำให้เป็นเป็นก้อนเลือดที่ส้นเท้าเนาะคนไข้ก็จะมีอาการเจ็บที่ที่ส้นเท้านะคะก็คือจะกลายเป็นอาการรองช้ำ มีผลค่ะเพราะว่ารองเท้าบางอย่างค่ะอย่างเช่นรองเท้าส้นสูงเลยเพราะว่าการใส่รองเท้าส้นสูงหรือรองเท้าที่บีบรัดเท้ามากเกินไปค่ะจะทำให้การที่คนไข้เวลาคนไข้เดิน เดินแล้วใส่รองเท้าพวกนี้การลงน้ำหนักก็จะผิดจุดหรือไปลงน้ำหนักที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะฉะเพราะฉะนั้นถ้าลงไปเรื่อยๆคนไข้ก็จะเริ่มมีอาการเจ็บพอเจ็บแล้วคือถ้าปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานานๆนะคะเลือดที่มันไหลไปไหลไหลเวียนไปเลี้ยงช่วงส้นเท้าช่วงนั้นนะคะมันก็จะกลายเป็นเหมือนลิ่มลิ่มเป็นก้อนเป็นลิ่มเลือดหรือว่าก้อนเลือดที่ที่ส้นเท้าแล้วเวลาเดินคนไข้ก็จะมีอาการเจ็บมากขึ้นนะคะอาอาการเจ็บจะเป็นแค่อาการเบื้องต้นแต่อาการเรื้อรังเนี่ยคือคนไข้จะเจ็บทุกครั้งที่เดินหรือว่านั่งอยู่เฉยๆก็จะเจ็บอันนี้คืออาการเรื้อรังของอ่ารองช้ำค่ะ ผู้ชายที่ใส่รองเท้าผ้าใบถ้าเกิดว่าเป็นผ้าใบที่มีการรองรับส้นเท้าดีก็จะไม่เป็นแต่ถ้าใส่ รองเท้า นักกีฬาที่คับมากเกินไปอะค่ะอันนี้มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นรองช้ำเพราะว่าการบีบเท้ามากเกินไปจะทำให้ผิดรูปเท้าเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งหรือเดินน้ำการลงน้ำหนักก็จะลงผิดจุดทำให้ เกิดการเจ็บข้อเท้าได้
อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นแบบพวกที่ชอบวิ่งหรือออกกำลังกายในวิ่งอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้
มีโอกาสที่จะเป็นได้ค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราใช้ข้อเท้าเป็นเวลานานๆเนาะแล้วก็จากการใส่รองเท้าถ้ารองเท้ามันไม่เหมาะกับรูปเท้าอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เกิดการบีบรัดได้ วิธีการเลือกรองเท้าบางคนที่ที่ที่มีปัญหาเรื่องรองช้ำจะมีลักษณะของเท้าผิดรูปด้วยอย่างเช่นเท้าแบนนะคะอันนี้ก็จะต้องเลือกรองเท้าที่ให้เหมาะสมกับรูปเท้ารวมถึงพื้นรองเท้าด้วยนะคะคือพื้นรองเท้าจะต้องไม่แข็งเกินไปหรือว่านิ่มเกินไปแล้วก็ให้พอดีกับการเวลาเราเดินแล้วน้ำหนักลงที่ฝ่าเท้าแบบพอดีก็คือไม่ลงที่ส้นเท้าอย่างเดียว
ถ้าเกิดเราใส่รองเท้าที่มันบีบรัดแน่นๆหรือรองเท้าส้นสูงเนี่ยโอกาสรองเท้าแบบไหนที่จะทำให้เราแบบเป็นมากกว่า
ค่ะ อ่าการใส่รองเท้าส้นสูงค่ะ เพราะว่าการใส่รองเท้าส้นสูงมันทำให้เราลงน้ำหนักที่เท้าได้ไม่เต็มที่เนาะ แล้วส่วนที่รับน้ำหนักมากที่สุดก็จะคือจะจะเป็นช่วงส้นกับเขาเรียกไปบริเวณอุ้งเท้า อันนี้จะมีปัญหา อ่ากลุ่มคนที่ใส่รองเท้าส้นสูงจะมีปัญหามากกว่าคนที่ใส่รองเท้าที่บีบรัดรัดเท้า เพราะว่าการบีบรัดเท้าอ่ะ ช่วงเท้าอะค่ะ ฝ่าเท้าช่วงช่วงฝ่าเท้าหรืออุ้งเท้าอ่ะมันจะกว้างกว่าส้นเท้า เพราะฉะนั้นเวลาบีบโดนเวลาโดนบีบก็คือจะจะโดนทั่วฝ่าเท้าก่อนจะไม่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 ค่อยมีปัญหากับช่วงส้นเท้า เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่ใส่ส้นสูงอะค่ะจะมีปัญหาเรื่องรองช้ำมากกว่า
งั้นแสดงว่าโรครองช้ำมักจะเกิดขึ้นในอัตราส่วนที่ผู้หญิงที่เยอะ
ใช่ค่ะโรครองช้ำมันจะเกิดในกับผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงหรือคนที่ยืนเป็นเวลานานๆแล้วกัน คือบางคนนะคะจะยืนแล้วน้ำหนักเขาจะทิ้งบางคนทิ้งที่ฝ่าเท้าบางคนทิ้งที่ส้นเท้า เพราะฉะนั้นคนที่เป็นรองช้ำอะค่ะก็คือคนที่มีน้ำหนักตัวมากแล้วส้นเท้าเราก็จะรับน้ำหนักมาก พอส้นเท้าเรารับน้ำหนักมาก เลือดลมที่มันจะไปไหลเวียนตรงส้นเท้าก็จะลดน้อยลง เพราะฉะนั้นเวลาเลือดลมไหลเวียนไม่ดีเลือดมันก็จะไปคั่งอยู่บริเวณส้นเท้าของคนไข้ มันก็จะทำให้คนไข้มีอาการปวดมากขึ้น เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าคนไข้ที่มีน้ำหนักตัวมากมักจะปวดเข่า ปวดข้อเท้า ปวดฝ่าเท้า ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นรองช้ำมากกว่า ถ้าจะเอาแบบสบายเท้านะคะ ไม่ควรเกินสองนิ้ว อ่ะส้นสูงไม่ควรเกินสองนิ้วแต่หรือใส่ส้นสูงหรือรองเท้าที่มีส้นสูงแต่ว่าข้างในอะค่ะมีตัวที่รองรับส้นเท้าที่ไม่เป็นพื้นแข็งเกินไปก็จะดีจะดีกว่าเนาะ ก็คือเวลาเรากดนวดรักษาก็คือจะกดรอบจุดกดเจ็บค่ะ เวลาเรากดนวดรักษาเราจะไม่กดที่จุดกดเจ็บเลยโดยตรงเพราะว่าคนไข้จะทนไม่ไหว เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้อาการโดยการนวดก็คือจะให้นวดรอบๆรอบๆเท้านะคะ รอบๆจุดกดเจ็บจะไม่กดเจ็บโดยตรง หรือถ้าอยากอยากให้ลดอาการกดเจ็บมากขึ้น ส่วนใหญ่เราจะใช้ความร้อนเข้าไปช่วย เพื่อให้ความร้อนนั้นนะคะมันละลายริ่มเลือดหรือว่าช่วยให้เลือดลมที่มันเกาะกันเป็นก้อนอะไหลเวียนดีขึ้น เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะอาการดีขึ้นจากการใช้ความร้อนเข้าไป ถ้าทางหัตถการของแพทย์แผนไทยนะคะ ที่จะใช้ก็คือจะมีตะไคร้เออไม่ใช่ตะไคร้หัวไชเท้า หรือว่าไชโป๊ก็ได้ไชโป๊ที่เป็นเป็นเส้นๆนะคะ แต่ถ้าไชโป๊ก็คือจะต้องเอาไปผ่านความร้อน แต่ไชเท้าเราจะเอาไปเผาหรือว่าเอาไปลวกเพื่อให้เกิดความร้อนแล้วเราก็เอามาเหยียบ ก็คือวิธีการทำทางทางหัตถการทางแพทย์แผนไทยที่ใช้ไชเท้าประคบประคบร้อนนะคะ ก็คือจะใช้หัวไชเท้าเลยค่ะ ไม่ต้องหั่นไม่ต้องปอกเปลือกเนาะก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาไชเท้าแช่ลงไป ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ จนไชเท้าอ่ะมีความรู้สึกว่ามันร้อนแต่ไม่เละ เนาะแล้วก็เอาไชเท้าขึ้นมาค่ะ แล้วก็วางใส่ถาดหรือว่าใส่ใส่ถาดเนาะแล้วก็เอาไปไปให้คนไข้เหยียบ โดยการเหยียบอะค่ะ ก็คือครั้งแรกจะให้คนไข้แตะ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 ก่อนจะไม่ให้เหยียบค้างนาน เพราะว่ามันจะร้อน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนไข้รู้สึกเริ่มชิน เริ่มรู้สึกว่าทนความร้อนได้ก็จะให้เหยียบ ค้างนานไว้นะคะ โดยวิธีการเหยียบก็คือจะให้เหยียบแล้วก็กด กดที่จุดกดเจ็บนะคะ ไม่ใช่เหยียบเฉยๆเนาะให้ให้ออกแรงเหมือนออกแรงเหยียบด้วยค่ะ คนที่ไม่ควรทำเองนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่เป็นโรคเบาหวาน หรือคนที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้า อันเนี้ยคนควรมีคนทำให้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนพวกนี้ค่ะ กลุ่มคนพวกนี้จะมีอาการชาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะรับรู้ความรู้สึกถึงของถึงความร้อนได้น้อยกว่าคนทั่วไป เพราะฉะนั้น ต้องมีคนทำให้เพื่อที่จะทดสอบความร้อนก่อนว่าโอเค ความร้อนอันเนี้ย ผ่านผ่านผิวหนังได้ เพราะว่าไม่งั้นสิ่งที่ตามมาคือคนไข้จะพอง เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขารับรู้ถึงความร้อนได้น้อย นะคะ ก็คืออันนี้ต้องข้อห้ามข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือคนไม่ไม่แนะนำให้ทำในคนที่มีอาการแผลเปิด นะคะ มีมีรอยแผลหรือว่าแผลเปิดที่เท้าหรือฝ่าเท้าเนาะ แล้วก็คนที่มีอาการผุพองอะไรเงี้ย แล้วก็อาการที่มีอาการบวมอักเสบบริเวณฝ่าเท้าก็จะไม่ให้ทำค่ะ การยืนนานๆหรือว่าการใช้ข้อเท้าหรือว่าส้นเท้าเป็นเวลานานๆนะคะ เสี่ยงเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรครองช้ำเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายืนนานๆหรือเดินนานๆนะคะ ควรมีการปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ วิธีป้องกันก็คือหนึ่งเลยค่ะ ก็คือหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการยืนนานๆ นั่งยองๆเป็นเวลาเวลานานๆ หรือการใช้ส้นเท้าเวลานานๆไม่ควรเกินหนึ่งชั่วโมง ถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงคนไข้จะต้องเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะ หรือว่า อาการออกกายบริหารที่ช่วยยืดกล้ามเนื้อก็จะสามารถทำได้ค่ะ โดยยืดยืดส้นเท้ายืดยืดเท้าให้ตึงเลยค่ะ แล้วก็กระดกส้นเท้าขึ้น การกระดกส้นเท้าขึ้นจะทำให้กล้ามเนื้อน่องถูกยืด พอกล้ามเนื้อน่องถูกยืด เส้นเอ็นที่ข้อเท้าหรือว่าฝ่าเท้าก็จะถูกยืดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นอาอา อากายบริหารอันเนี้ยก็จะเพิ่มการไหลเวียนไปเลี้ยงที่ข้อเท้า เลือดลมไปเลี้ยงที่ข้อเท้ามากขึ้น
Health Trend อัปเดตกันหน่อยก็ดีนะ